เฮ็ดหยัง
เห็ดผึ้งเขาใหญ่นี่ละจ้า
อืมคุณครับเบิ่ง
นี่ นี่พี่น้องพูนงามๆเลยนี่จ้าเฮ้ยใหญ่ๆเลย นะไอ้วิน มาเบิ่งแน่นี
มันหยังเนาะบานเนาะ
่
นี่ครับ
เฮ้ย
น้องหนึ่งเปิดออกแล้วเดี๋ยวก็
พี่อีก
เดี๋ยวก็โปกไว้นะน้องหนึ่ง
จ้า
ครับเปรียบสนาการเปิด เพิ่งเหลืองคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึงจ้ะ
สำหรับปลาน้องจองบ่ทันออกเนาะน้องหนึ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพญามิยายลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่และกับผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันใน เช้าวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งมัน
วันศุกร์ที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้า
ครับก็มื้อนี้มาพิกัดบ้านน้องเมฆนะครับเนาะมาในป่าซีหน่อยคือเก่านี่ครับ ก็ไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีเฮ็ดหยังแหน่เนาะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปครับไปลุ้นกันเบิ่งครับบ้านน้อง
มื้อนี้ก็อากาศครึมๆเนาะมื้อนี้
ครับอากาศครึ้มมืดครึ้มครับบ้านน้องเมฆในตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ ครับย่างเข้ามากำลังเห็นดอกหนึ่งครับน้องหนึ่งเก็บใบใหม่ห้องตายอยู่นะครับเนาะ ครับดอกเห็ดเนาะ ผึ้งแดงน้อยครับ ลักษณะดอก
ดอกแรกเลยจ้ะ
ผึ้งแดงชี่หรือว่าผึ้งแดงน้อยเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ย่างมาไกลกันเติบอีกดอกหนึ่ง
ดอกที่สองจ้ะ ไปสิพาพี่น้องไปเอาดอกที่สามเนาะจ้ะ
ออกห่างๆเนาะ
นี่ดอกที่สามเฮาจ้ะ เฮ็ดก็อย่าเกิดขนาดได้พี่น้องเอ้ยฝนทางบ่มาเนาะ
ฝนบ่แห้งเนาะมาเพราะลิ่นๆนี่ครับ
แม่น นี่ดอกที่สามเฮาจ้ะลุ้นกันเบิ่งนะจ้ะสิพ่ออ๋อบ่มื้อนี้
อ่ะเห็นเรื่อยๆอยู่เนาะน้องหนึ่งห่างๆเนาะ
จ้ะแต่ว่าห่างแห้งอยู่จ้ะ
ดอกน้อยๆนี่รสชาติบ่น้อยนำได้ครับนี่บอกอีกเทื่อนึงเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
กำลังได้สี่ดอกครับคุณครับน้องหนึ่งมาเห็นอีกดอกหนึ่งแล้วครับทางคุณ
พี่น้องอีสามกิโลดอก จ้ะพี่น้องเห็ดก็เกิดห่างๆที่มันเห็ดอย่าเกิดจ้ะ ถ้าฝนตกมานี่น้องนึงว่าอู้คือสิหลายค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆจ้ะ
เห็นอีกบนหนึ่งทาง
โอ้ยเห็นอยู่สองดอกพี่น้องเอ้ย
อากาศก็มืดครึ้มแห้งเนาะครับช่วงนี้
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ ขามันคือจ่อยจ้ะเนาะขา
อ๋อเฮ็ดหยังเนี่ยน้องหนึ่งแนวนี่บาด
อันนี้เห็ดผึ่งเหลืองจ้ะ
ใจ
ผึ่งเขาโอ้ย
เพิ่งเข้าค่าคนบ่ นี่ครับลักษณะดอกตูมเพิ่นรสชาติเป็นไงน้องหนึ่ง
สุดยอดเลยจ้า โอ้แม่นขาเพิ่นหมูเลยจ้ะขาเพิ่นตั้งเป็นอย่างนี้
จังหวัดอื่นเฮ็ดเพิ่งเข้าค่าคนเนาะ
จ้ะตัวนี้จังหมู
นี่ครับลักษณะหมู เป็นเสือแล้วพี่น้องก็อย่า เอาไปกินนะครับใช้เอาดอกดีๆมาเบิ่งเบิ่งน้องหนึ่ง ลักษณะมันดีเป็นยังไง นี่นะครับ รสชาติหวานเลยครับนี่หอมครับ ทางล่างดอกจะเป็นสีแนวนี้นะครับ นี่ทางในก็สีขาวสะอาดแนวนี้ขาจะเป็นขนแนวนี้ครับ นี่กันดอกเป็นหมูจะเป็นแนวนี้บ่แม่น โซ่เฮ็ดเลยครับแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะพอได้ฮู้ เออเริ่มอีกแล้วเนาะในวันศุกร์ที่สิบห้ามีนาบ่น้องหนึ่ง
จ้าเริ่มเห็นแน่ละจ้ะ
เห็นอีกบ่น้องหนึ่งทางนั้น
เห็นดอกนึงอยู่จ้ะ
นี่เฮ็ดเพิงอย่างหนึ่ง
อันเดียวกันไอ้วินนั่นดิ
แต่ว่าดอกหลังดอกถือแดดแห้งเนาะก็เลยเป็นสีเหลืองๆครับ
จ้า มาลุ้นกันเบิ่งนะจ้ะพี่น้องสิพ่ออ๋อบอมื้อนี้
เฮ็ดหยังเนี่ยนี่บาด
ตัวนี้เห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้ะพุ่นน่ะ
เบิ่งถึงใต้ท้องจะเป็นสีครีมเนาะ
จ้ะ
ขาจะเป็นสีครีมรสชาตินี่
ตัวนี้ดอกน้อยๆเลยกำลังเป็นสาว
เห็ดที่เก็บนี่มีรสชาติดีเบิดได้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
บางท่านเพิ่นถามว่าเห็ดกินได้บ่เก็บเห็ดเบื่อบ่ ถ้าเบื่อผมก็บอกว่าเบื่อนะครับถ้าแซ่บผมก็บอกว่าแซ่บนะครับครับลักษณะดอกหมูเพิ่นครับ เห็นบ่ครับ
โอ้ยเด้ดอกนี้ว่าหมูไอ้วิน
เป็นลาเอาน้องหนึ่งเห็นดอกบ่หมูนะ นี่สังเกตมันเป็นลารสชาติมันสิแซ่บปานใดแต่เป็นลาแล้วก็คือเห็ด เห็ดบูดเห็ดเน่าแหละเนาะครับขม
พี่เด้
หมูอีกครับน้องหนึ่งเก็บออก
บางทีละพี่น้องเอ้ยน้องเสียดาย เอาดอกบัวหมูเนาะจ้ะ
บางดอกนี่เป็นจังไดน้องหนึ่ง
ว้ายบ่ได้อีกเลยวิน
อ่ะปล่อยไว้เป็นเสียไปหาดอก
เบิ่งดอกนี้เบิ่ง
ใช่แล้ว
นี่ ดอกนี้ก็หมูโอ้ย พี่จุ่มหน่อยเพิ่น
จุ่มหน่อยหมูอยู่วันนี้
ว้าย
กันอ่อนๆเนี่ยหมูคือกันครับ
นี่ยังดอกนึงอยู่ค่ะ อืม
นี่ดอกหน่อยเพิ่นครับ
โอ้ตัวนี้บัวหมูจ้ะ
นี่ กันบ่หมูสีสีไข่เลยครับทั้งในท้องนั่นหนึ่ง
ปลอดภัย จ้ะ
รสชาติความแซ่บ ขาตันๆอ่านี่ดอกงามๆอ่าหมูว่านั้น
ดูเพิ่น อืมก็สิหมูหมูเนาะบัด
อ่าดอกนี้ได้
นี่ โอ้ดอกบางงามนึงเนาะ
ดอกนี้บ่ได้เด้ครับขมสิหมูเลยเด้ครับ
อืม
ช่วงหนึ่งซิมเป็นไง
บ่ขมได้ไอ้วิน
บ่คันบ่ขมได้ ซิมบ่เป็นหยังนะครับซิมแล้วก็คายออกนะครับเนาะ
แม่นจ้ะห้ามกลืนเด้อพี่น้องเฮ็ดบ่สุก
น้องนึงนั่งเฝ้าหยังเนาะบาน
อุ้ยหลายดอกพี่น้องหมู่นี้เป็นแบบงามเลยจ้ะ
<coughs> เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเผิงเขาใหญ่นี่ล่ะจ้า
อืมครับเบิ่ง
นี่ นี่พี่น้องพูนงามๆเลย
เริ่มต้น
อาดเนาะ ถ้าแม่นดอกใหญ่ๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าเลยเด้อจ้ะ หนูว่าน้องนึงว่าสามดอกนี่เต็มตาน้องนึงแท้ๆเลยนะ เห็นพี่น้อยจูมงามๆไปอีก
อะไร
นี่เด้ โอ้ยว่าสิมาเลาะซ้อมเบิ่งเนาะจ้ะ
อีกสองดอกครับงาม
โอ้ยพี่
นี่ครับดอกใหญ่งามมือ
ขาโอ้ยวิน
ทองก็งามๆบ่
จ้ะ
นะครับ
โอ้พี่น้องต้องสิพ่ออ๋ออยู่จ้าได้สิพ่ออ๋ออยู่ดอกคือมื้อนี้ไปหาเบิ่งอีกเนาะจ้ะไอ้วิน มาเบิ่งแน่นี
อย่างเนาะบานเนาะ
่ งามๆเลยจ้า
เออครับพี่น้อง กกเป็นกอ
โอ้ย
เห็ดเผิ่งขาวใหญ่
เป็นเงาเลยจ้า
เบิ่งทองครับมันมันแก้วเหลือง
<laughs>
หวานคักได้ครับนี่เห็ดชนิดนี้ก็ได้จนเดินเผิ่งขาวใหญ่เนาะน้องหนึ่ง
วาน จ้า อุ้ยเห็ดอีหยังสิงามแท้ พูดนะ เฮ้ย คือสิแซ่บแท้เนาะพี่น้องมื้อนี้อาหารเลิศรสแท้เนาะมื้อนี้
ดอกสีชมพูใต้ทองสี เหลืองครีมครับครับลักษณะจุ่มหน่อยต้องเอาได้เนาะน้องหนึ่ง
จ้าเฮ็ดงานเพิ่นหมู่เด้อจ้าพี่น้อง
คันบ่เอานี่สิเป็นล่าคือสุดว่าหันนี่แหล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
แห้งนะครับขึ้นมาอีกดอกนึง เป็นเห็ดเผิงได้ครับนี่
รุ่นเห็ดผึ้งข้าวใหญ่จ้า
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกใหญ่ๆมันลักษณะไกลๆครับนี่ครับ
อุ้ย
น้องหนึ่งเปิดดอกแล้วเดี๋ยวก็
พี่อีก
เดี๋ยวก็โปกไว้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่เบิ่งไกลๆเบิ่งน้องหนึ่งลักษณะ
โอ้ย
ขานี่สิ เห็นบ่ครับ
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนจ้ะ
เบิ่งท้องบานง่ายขึ้นมาน้องหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อน้องนึงตัดขากันเด้อจ้า
นี่แหละครับเอิ้นเห็ดเผิงข้าวใหญ่ นี่ท้องจะเป็นลักษณะแนวนี้ครับ
สุดยอดจ้ะ
หากเจ็บบานนี้
เก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้ะบ่แม่นเพิ่นโม่เด้อจ้านี่เพิ่นเป็นอันล่าน้ำขาเพิ่นนี่บ่แม่นโม่เป็นเป็นคือเสือเนาะจ้ะเนาะ
เสือ แม่นเสือเห็นบ่ครับขาวๆเสืออยู่น้ำผืน
นี่ โอ้ยเอ้า เดี๋ยวน้องเอาใส่ตากันด้วยจ้ะ วิน
เงียงมาเบิ่งละตาเฮา
มันน่ะ
ยังอีกอยู่เด้อครับ
ย่างอยู่อยู่จ้ะ ทางนี้ก็พกเสือเพิ่นไว้หน่อยวินเนาะ เอาน้องนึงก็สิเก็บเอาตัวสวยๆเพิ่นนี่แหละจ้ะ ไอ้วินพี่
อืมดอกนี้ครับ
ของแท้ตัวนี้ เพิ่นน่ะ โอ้ย สิ่งใดจังโผดแท้
สวยงามเลยครับนี่
เพิ่นน่ะ
ผู้ใดบ่ทันเคยชิมต้องชิมเนาะน้องหนึ่งเฮ็ดชนิดนี้
จ้านี่
ชนิดนี้ก็สิเกิดน้ำปลาย่างนาเด้อครับ เป็นปลาย่างนา ปลา ตะแบกผสมกันนะครับเนาะปลาดูปลาหยังก็มีครับ
แต่ว่าหายากแฮงพี่ดอกเอ้ย
น้องหนึ่งว่าหายากเพราะว่าใบตองมันหลายครับยามนี้ ถ้ายามฝนมันใบตองเปื่อยก็จะตั้งเจ้าโคจะเคเลยเด้อครับ เฮ็ดเพิงหยังหนึ่ง
นี่จ้ะพี่น้อง น่าเฮ็ดเพิ่นเขาขาขนไอ้วินเห็นบ่ ดอกเพิ่นบานจ้ะเพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้
ดอก ดอกบานหรือเจ้าเขียวเนาะ
จ้ะ นี่ฮอดแมง
ลักษณะการหากับน้ำฟังหองคือเก่าเด้ครับ เป็นห้องปลาย่างนะครับห้องห้วยละเมิด
เห็นดอกนึงอยู่ไอ้วิน
เฮ็ดหยังบานนี้
ต้นเห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ
ได้ดอกเห็ด
นี่ดิ
เห็ดเพิงเหลืองหรือว่าเห็ดเพิงหลวงพีเพิ่นว่า
นี่
ไก่ทองจะเป็น
ดอกแก่จัดเลย
สีน้ำตาลนะครับไก่ทอง เป็นจังไดเห็ดเฮาหวานนู้ นี่แหละครับ อีกดอกหนึงครับ
นี่โอ
นี่ดอกจูมเพิ่น
้ย
ออกมาจากป่าอันนี้วังหันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ป่าสี่เห็ดเพิงแดงหน่อยได้จักดอกหนึ่งหนึ่ง
ในห้าดอก <laughs> มีอีกดอกนึงไงพี่
ใช่ละ
นี่
โอ้ดอกนั้น่
นี
ใหญ่คือกันจน
นี่
ในบ้านค้าก็สิเลี้ยวลงเนาะ
จ้า
แต่ว่ารสชาตินี่ก็แซ่บคือเก่าครับ
นี่จ้ะดอก ไงกับดอกหน่อยเพิ่น
หลังนี้ครับ นี่ดอกหนึ่ง
อีกดอกนึงจ้ะ
สำหรับปลาน้องจองบ่ทันออกเนาะน้องหนึ่ง
จ้าไปจอเปิ้งแล้วจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานผมไปได้ดอกเดียวคือในคลิปสั้นนั่นแหละครับเห็ดแดงกอครับเพราะว่า ฝนบ่ฮอดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
บ่คือทางป่าบ้านน้องเมฆครับ อ่ะสิหาไปทางไหนน้องหนึ่งบาน
หาน้ำมันนี่ก่อนจ้ะพี่น้องหาหมองคนออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ครับหาเบิ่งเห็ดเผิงเหลืองเห็ดเผิงที่ละเห็ดเผิงครับ
จังไปหาอีกหมองไหม
ถ้าได้ออกแล้วมองอื่นก็ต้องออกแล้วครับ ครับลักษณะดอกที่เป็นเสือนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ มีหนอนมีแมลงพาไปนะครับ นี่ก็เห็ดผึ้งเหลืองนะครับนี่ดอกอันนี้ เบิ่งจากขานะครับเนาะนี่ ผมจะปล่อยให้เป็นเชื้อไว้ บ่พอปีได้ครับนี่ ถ้าฝนมาใส่วันเปื่อยแล้วก็ออกอีกนี่สิออกเป็นจุ่มคือเห็ดผึ้งใหญ่บางหันนี่แหละครับกันได้ดอกได้เป็นแนวนี้ครับครับลักษณะการเกิด ผึ้งเหลืองคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
แกงเป็นยังไงเห็ดผึ้งเหลืองนี่
สุดยอดคือกันจ้ะพี่น้องเอ้ยแซ่บปานหยัง
สมกันกับสีสันแหละครับ อ่านี่อีกดอกหนึ่งแม่นบ่น้อง
แม่นจ้ะ นี่
อ๋อเกินตาขึ้นมาแล้วครับ
มีแต่ดอกสวยๆเลยจ้ะ
มาครับพี่น้องสิพาขึ้นไปเทิงฟังทางทิศตะวันออกเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเห็ดอีกมองหันเคยเกิดไปเบิ่งว่าสิมีบ่ไปลุ้นน้ำกันครับ ขึ้นมาถึงนี่กำลังพอดอกแรกเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เห็ดแป้งหรือว่าเห็ดขาวดินครับ เห็ดหยังบานน้องหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดโอ่งนกน้อยจ้ะ นี่เห็ดผึ้งเขาอีกจ้า
อยู่ในหลุมเลยเนาะ
แม่นอุ้ย
หลุมหมูดุดครับหมูป่า อ่ะอีกดอกหนึ่งบนหนึ่งหัน
โอ้ยบักงามเลยจ้า นี่จ้าอุ้ยใหญ่ๆเลย คุณน่ะ บู๊งามแฮะ
เพิ่งเขา เพิ่งเขาใหญ่ปลาย่างหน้าเนาะ
จ้า
ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงหกนาทีแล้วครับ น้องหนึ่งย่างไปถ่ายอยู่รถแล้วนะครับไป ไปเบิ่งสรุปเฮ็ดกันบางหนึ่งกันครับเพราะว่าไปไกลแล้วครับมื้อนี้ ครับเมฆฝนก็สิมาแล้วเนาะครับเนาะ นี่แหละครับในป่าย่างหน้าพาไปเบิ่งน้ำหนึ่งหนึ่งครับเฮ็ดบานมาเบิ่งเฮ็ดน้ำหนึ่งหนึ่งกันครับบาน
นี่แหละจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเห็ดน้องนึงจ้ะ ส่วนมากสิเป็นเห็ดผึ้งเขาป่าย่างเนาะจ้ะโอ้ย
เพิ่งเขาใหญ่เนาะ
สวยๆเลยจ้า
นักเด้ครับนี่ ดอกจุ่มนี่สิคล้ายๆเห็ดอยู่ในโลตัสเห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดนางรมนั่นจ้ะ
แต่ว่ารสชาตินั้นหวานกว่าเนาะ
แม่นจ้ะก็เป็นเห็ดผึ้งบ้านเฮาเนาะจ้ะเห็ดธรรมชาติจ้ะก็เห็ดป่าย่างเนาะจ้ะพี่น้อง
เห็ดเผิงเหลืองก็มีครับเห็ดเผิงหลวงพีเพิ่นว่าเนาะครับอยู่นี่ครับ
มื้อ มื้อนี้ก็มาสวยๆเนาะจ้ะมาส่องเบิ่งน้องเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็ดผึ้งแดงขาหน่อยเนาะจ้ะน้องนึงก็มาได้ห้าดอกพี่น้อง <laughs> ก็เลยเข้ามาเบิ่งเห็ดป่าย่างเนาะจ้ะก็ได้เห็ดผึ้งเขานี่ล่ะจ้ะ เป็นนางเอกเนาะจ้ะมื้อนี้สำหรับคลิปมื้อนี้ก็น้องนึงก็พามาน้องเมฆจ้ะตำบลห้วยข่าอำเภอ บุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ เอานี่ละจ้ะเฮ็ดของเฮาก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเครื่องตายอยู่ด้วยจ้ะน้องนึงก็ว่าได้หลายเติบถือว่ามันเนาะจ้ะในช่วงที่เฮ็ดอึดเนาะจ้ะฝนก็มาบ่แห้งเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้ะถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับบ่ายวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะว่าสิพาไปหาหยังแหน่หรือว่าสิพาไปหาเฮ็ดแบบเก่าบรรหาผู้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
สำหรับคลิป วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เสียมลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปด้วย นี่แหละครับสะพานท่าบ้านไผ่นะครับเพิ่นเดิน อยู่ในเขตบ้านน้องเมฆนี่นะครับ ก็ก่อนจากกันก็ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับจงโชคดีโชคหมานทุกอย่างนะครับ ราบรื่นทั้งชีวิตการงานและก็ ทางครอบครัวครับมีความสุขทางด้านจิตใจและก็ร่างกายครับ ขอให้ร่ำรวยคือเก่าคือหลังนะครับโรคภัยอย่ามากำกายครับ พบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านครับ อ่าน้องนึงเฮาบ้าน กลับบ้านกันบ้านกินหมกม่วงบ่ หนึ่งห่อหมกม่วงสุกมานำครับ